เสียใจด้วยเรื่องมาร่าเกเบรียล เสียใจจริงๆ แต่ฉันต้องการคำตอบ
ไอ้หนุ่มแวมไพร์มาหาฉันอ้อนวอนขอชีวิตเล่าความสัมพันธ์ทุกอย่างของเขากับมาร่า ทุกอย่างเลย เขาไม่ได้ฆ่าลูกสาวฉัน
เกเบรียลเรารู้จักกันมานานแล้ว นายปิดบังอะไรฉัน มันเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้มะ
ฉันไม่รู้พวกเขาจะขโมยมันมา พวกเขาคงคิดอะไรแบบเด็กๆคิดจะนำสันติมาสู่สงครามหลายร้อยปีโดยการขโมยของเล็กๆพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นการปลุกสัตว์ร้ายที่หลับไหล เสียเลือดไปแล้วได้อะไรล่ะฮะ
เดี๋ยวสัตว์ร้ายอะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเราไม่ใช่นาย
นายห้ามช้าไปฉันยุ่งด้วยแล้ว ฉันขุดถึงตอเมื่อไหร่ต้องมีคนชดใช้ หวังว่าคงไม่ใช่นาย เกเบรียลสมองตันแล้วหรือเขาพยายามกันผมจากเรื่องลูกสาว ทำอะไรอยู่นะ
เออ เออฉันแค่ เธอเป็นคนสวยมากนะ
ใช่แล้ว
เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเล่าก็ได้อะฉันแค่คิดว่าคุณ อาจอยากระบาย
กลับบ้านคืนนั้นผมรู้สึกว่า อพาร์ตเมนต์มันผิดปกติ ในห้องหนาวผิดปกติ ผมรีบไปคอร์ปัสเฮาส์ผมรู้ว่าเป็นพวกมัน ผมเห็นเธอ นอนนิ่งบนพื้น ผมก็เลยน็อตหลุด ไม่มีอะไรหยุดผมได้จนกว่าพวกมันจะชดใช้ และพวกมันก็ชดใช้ มันทุกคน
พวกมันพรากคนที่เรารักไป